สวัสดีครับวันนี้ช่องผู้ใหญ่โจบ้านนครนะครับ ก็เลยมาชมบรรยากาศที่วัดปากโดมนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 16 นะครับวันหวยออกแล้วก็วันพระนะครับเป็นช่วงหลังจาก วันหยุดนะครับสงกรานต์นะครับ ก็มีคนมา เยอะนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะครับใกล้ เป็นวันทำงานนะครับ ก็เป็นวันพระด้วยนะครับ ทางช่องผู้ใหญ่โจบ้านนครก็เลย มาชมบรรยากาศของวัดปากโดมนะครับก็จะมาขอพรนะครับมาไหว้นะครับมาไหว้ได้นะครับวันนี้ไม่มี บรรยากาศให้เลยนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับฝนตกนะครับ วันนี้ก็ได้มาชมบรรยากาศทางวัดปากโดมนะครับ ผมยังไงรอชมได้นะครับบรรยากาศนะครับ ผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จากช่องพ่อใหญ่โจบ้านนนค้อนะครับ ได้มานะครับไหว้นะครับ ที่วัดปากโดมนะครับ เป็นพญานาคนะครับพญานาคเคยมาประมาณ2 ครั้งนะครับ ผม เคยมาประมาณ2 ครั้ง แต่วันนี้ฝนตกนะครับเพิ่งตกนะครับ ผม ฝนตกแล้วนะครับฝนตกแล้ว คนเยอะมากนะครับ วันนี้ที่วัดปากโดมนะครับ ผม เมื่อกี้ก็ไม่ตกนะครับเพิ่งตกเมื่อกี้เนี่ย แต่ก็แฉะกันนะครับ คนวันนี้เป็นวันพระด้วยนะครับ เป็นวันพระแล้วก็วัน ที่16นะครับ16ก็อาจจะทำให้ ฝนตกได้นะครับ เพิ่งตกเลยทีเนี้ย คนเยอะมากเลย แสดงว่ามีการปรับปรุงนะครับ ตอนนั้นยังไม่มี หลังคานะครับ ยังมีหลังคา นะครับ ก็จะมีช้างนะครับ มีช้างมี พระพุทธรูปนะครับ ผมแล้วก็ พญานาคนะครับ วังนาคินนะครับ ข้างในคนเยอะมากนะครับ คนเยอะมากเลย ไหนเนาะ ฟ้าก็ร้องนะครับ วันนี้ฟ้าร้อง คนเยอะมากเลยวันนี้ วันนี้คนเป็นวันหยุดด้วยนะครับ หลังสงกรานต์นะครับ แล้วก็เป็นวันที่ วันหวยออกด้วยนะครับ วันที่16นะครับผม ก็บรรยากาศนะครับ บรรยากาศบริเวณวัดปากโดม นะครับ ทางช่องพระเยโจบ้านนครนะครับ ก็มาชมบรรยากาศนะครับ ช่วงวันหยุดเทศกาลนะครับ ผม ก็คนจะมา ขอโชคขอลาภนะครับ ต่อองค์พญานาคนะครับ ซึ่งท่านก็จะมีชื่อของท่านนะครับ มีชื่อของ เป็น ปู่ธนมูลนาคราช แล้วก็ นี่ครับผม ส่วนมากคนก็จะมาเยอะนะครับวันนี้วันหยุดด้วยนะครับผม เนี่ย คนเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้ แต่วันนี้ทางช่องพ่อใหญ่โจมันนงคอก็ มาชมบรรยากาศครับ มาชมบรรยากาศ ฝนตกด้วยนะครับผม นะพอดีลูกก็มาด้วยลูกกับอานะครับนะ ลูก กับอาปุ้ยนะครับมานะสองคนมันกำลังถ่ายรูปอยู่ฝนตกพอดี นะครับแต่ก็ต้องสวมแมสนะครับสวมแมสไม่ให้เปิดแมสนะครับผม ทางช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับก็มา บรรยากาศฝนตกนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นโดมนะครับเป็นแม่น้ำ เป็นแม่น้ำมูลกับแม่น้ำโดมนะครับตรงน่าจะเป็นปากทางแม่น้ำโดมก็เลยวัดปากโดมนะครับผม แต่ก็ต้องสวมแมสตลอดนะครับคนเยอะนะครับช่วงเทศกาลนี้ ฝนตกแล้วนะครับฝนตกแล้ว นะครับข้างหลังก็จะเป็น ก็จะมีเสียงดนตรีด้วยนะครับเสียงดนตรี นะครับผม นะครับยังไงทางช่องพ่อใหญ่โจบรรณคอนะครับก็ได้มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับผม เก็บภาพบรรยากาศเดี๋ยว ทาง ครับตรงนี้จะเป็นด้านหลังนะครับด้านหลังปู่กับย่านะครับวันนี้บรรยากาศ ฝนตกด้วยนะครับวันนี้ฝนตกด้วยนะครับผม ก็จะมีคนมานะครับ ข้างหลังนะครับ วัดป่าปากโดมพญาธน มูลนคราชนะครับผมเป็นปู่กับย่านะครับ บรรยากาศตรงนี้ฝนตกด้วยนะครับมาชมแม่น้ำด้วยนะครับผม นี่ครับผมก็จะมีพญานาคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโดมนะครับแต่ก่อนมาครั้งก่อนไม่มีนะครับครั้งก่อนไม่มี นะครับผม คนมาขอพรวันนี้เพราะว่าเป็นวันหวยออกด้วยนะครับแต่ผมก็ไม่ได้มา ขอตัว หวยนะครับไม่ได้มาขอตัวหวยก็แล้วแต่ปู่กับย่าท่านจะประทานให้นะครับมันขึ้นอยู่กับ บุญของแต่ละคนนะครับถ้าปู่ย่านะครับมีความเมตตาก็อาจจะประทานโชคลาภให้ได้นะครับผมวันนี้ก็ มาชมบรรยากาศนะครับฝนตกด้วยนะครับแต่ก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับวันนี้นะครับผม นะครับผมก่อนจบนะครับก็ขอ บารมีนะครับของปู่กับองค์ย่าดลบันดาลให้ FC ทุกท่านนะครับจงมีโชคมีลาภมีความร่ำรวยในทรัพย์สินเงินทองนะครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้จงสำเร็จสำเร็จนะครับผมสาธุสาธุสาธุ ฝนหยุดแล้วแหละ ตรงนั้นเป็นที่ให้อาหารปลา บรรยากาศเย็นมากนะครับ วันนี้ฝนตกด้วยนะครับ ท้องฟ้า ฝนโปรยปรายนะครับ พายุช่วงพายุด้วย